All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.
จับตุ๊กตา สวยเวอร์ผมยุ่งผมยุ่งหนีบหนีบ อืม ดึงหัวตุ๊กตาได้ไหมเนี่ย
แหมเล่นตุ๊กตาใหญ่เลยนะ
มันต้องต่อคอ นี่น่ารักเปล่า
นี่ตุ๊กตายางจากญี่ปุ่นเลยฉันซื้อมาเองแหละมาฝากเธอเนี่ย
จริงแบบมึงก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ถอด
ใช่มาถอด
ไม่ได้ ไม่ใช่ตุ๊กตา
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ตกใจ
ตกใจ
คนจริง
เป็นคนเหรอเนี่ย
เหมือนตุ๊กตามากเลยนะ
เป็นคนนะ
เออ
สวัสดีค่ะ
วิ
เอมมี่ สุนันทาเดวาค่ะ
ว
หนึ่งบวกหนึ่งน่ารักเปล่าสองบวกสองน่ารักเปล่าสามบวกสามน่ารักเปล่าน่ารักเปล่าน่ารักเปล่าสี่บวกสี่น่ารักเปล่าห้าบวกห้าน่ารักเปล่าหกบวกหกจุ๊บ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 น่ารักเปล่าน่ารักเปล่า
ทำไมชื่อถึงได้ดูเป็นชาวต่างชาติประเทศนอกขนาดนี้ล่ะ
แม่เห็นดาราฝรั่งอะไรประมาณนี้ก็เลยตั้งให้ แต่นามสกุลจะเป็นเดวาเป็นนามสกุลของเนปาลก็เป็นคนเนปาลค่ะ
ก็คือเดวาแปลเป็นไทยว่าคือเทวาเทวรูปอะไรพวกนี้
ก็น่าจะประมาณนั้น
เหมือนเทโพไหม
คล้ายๆกันใช่แกงเทโพ
อร่อยอร่อยม
อร่อย อร่อยเล
อร่อย
ากไม่มีใครห้ามด้วยเล่นต่อ
ย
เดี๋ยวก่อนเดวามาจาก devil ปะ
ไม่นะไม่ร้ายดีว่าดีกว่า
ไอ เอ้
เสียเวลาว่ะห้านาทีก็พูดกันเดเดเดนั่นน่ะ
ย
ที่มาที่ทำให้คนส่วนมากรู้จักเราคืออะไร
อืมเป็นคนชอบเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่แล้วที่
อืม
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 จริงก็เล่นมาตั้งแต่สมัยไฮไฟแล้ว แต่ไม่มีใครรู้จัก
ไฮไฟ
แล้วก็
ไฮไฟแถวบ้านเรียกว่าฮีฮา
ใช่
เอ
นั่นแหละ
อเขียนมาเจ
เจ๊เจ๊จะมันเจ๊จะมันไปแล้ว คือ
ตกใจเลย
เรามาเล่น Facebook แล้วก็เหมือนมีเหมือน
เหมียนมีเหมียนมีเหมียนมี
เหมือนเหมือน สำเนียงเริ่มออกละ
เมื่อกี้มันสำเนียงคนเนปาลเหรอ
เหมือนมีคนติดตามเยอะ คนมากดไลค์รูปเยอะ แล้วก็เป็นที่รู้จัก
แล้วได้ข่าวว่านางเคยเล่นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับ
อืม
อ่า
เพศที่สามด้วย
เล่นเป็นบี้ในเรื่องก็เป็นคู่รักกับทอมแล้วก็
ตอนจบตาย
เฮ้ยนั่นมัน
ไม่ใช่
เอาไม่ตาย
เออ เดี๋ยวต้องไปดูเอง
โอเคเราจะไม่ spoil หนังกัน
เออ เออคิดว่าเสน่ห์ของตัวเราอ่ะอยู่ที่ตรงไหน
ไม่มี
นั่นแน่เป็นคนที่ถล่มตัว
อ้าว ถลอก
ถอกตัว
จับใหม่อีกแล้วค่ะ ถอกตัวเป็นคนที่ถอกตัวมาก
ถ่อมตัวเป็นคนที่ถ่อมตัว
อ๋อถ่อมตัว
รู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ค่อยมีเสน่ห์ เวลาถามคนอื่นว่าเออชอบเราตรงไหน
อืม อืม
เขาก็จะบอกชอบเวลายิ้ม ใช
อืม
อ่ะยิ้มยิ้ม่ยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม อันนี้เรียกว่ามีเสน่ห์อันนี้เรียกว่ามีเสนียดอืม
อันนี้เรียกว่าอะไร มี มีน้ำมีสนอง
มี
สนอง
มี
อืม
นะเออมีกระแสแอนตี้อะไรอ่ะอืม
ใช่ใช่ใช่มีก็ อืมมันก็มีเหตุผลหลายอย่างคือถ้าถามว่าเป็นคนเดียวไหมก็คงไม่เป็นคนเดียวมี
มันเริ่มมาจาก
คน
หลายคนที่แบบว่าเออมีทั้งคนเกลียดแล้วก็คนชอบถามว่าโอเคกับเรื่องพวกนี้ไหมตอนแรกไม่โอเคมันรับไม่ได้อะคืออยู่ดีจะมีคนมาเกลียดเรา
เออ เออ เข้าใจอยู่ดีก็มาด่าเราโดยที่แบบว่าไม่มี
ใช่
เออ
เหตุผลแบบว่าไปแย่งผัวเขาให้ว่ากันอีกเรื่อง
เออถ้าอย่างนั้นนะเออด่าได้ก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะถ้าสิ่งไหนที่เราปรับเปลี่ยนตัวได้แล้วก็เปลี่ยนให้เขาแต่ถ้าอะไรที่เป็นตัวเราแล้วเขาไม่ชอบเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้
เออ อย่างเงี้ย หัวใจอะว่างไหมนะสรุป
อ๋อ
เออยังไม่ได้ถาม
ว่างไหมเหรอว่างว่างว่าง
ไม่ว่างอ๋อว่าง
เอาเป็นว่าบนบนเตียงรูมเมทนะคะมีแย้ขายออกคนเดียวค่ะ
อ๋อ
โอ้ยก็มีคนเดียวในชีวิตแหละลองเลิกกันสิต้องเอาปะ เห็นไหมตะกองเงียบเอาเหอะเต็มที่
วันนี้เข้าเข้าประเด็นกันดีกว่าเลย
เออเนาะเออเออ
อ่า
วันนี้
เออเออเออ
ก็คือจะถามว่านิสัยแย่ๆของผู้ชายแบบไหนบ้างที่ชะนีอย่างพวกเราต้องหนีไปให้ไกล
อืม
เพียงของวิเศษ
ผล
อะไร
โอ้เล
อ่ะอย่างแรกที่พวกเราต้องหนีไกลคืออะไรคะ
ย
คืออะไรผู้ชายที่ชอบหาเศษหาเลย
หาเศษหาเลยจริงๆแล้วเป็นผู้ชายที่น่าสงสารนะเพราะว่าเขาต้องไปเก็บ
ใช่
เก็บ
ขยะแล้ว
ใช่
อืม
ก็เอามา
หาเศษอาหารมา
อ๋
ขาย
กิน
ใช่
อ
อืมใช่
เรากำลังพูดถึงเรื่องว่าแบบว่าหาเศษหาเลยก็คือสอยผู้หญิงไปทั่วซื้อกิน
เป็นดาวเหรอผู้หญิงเป็นดาวเฮ้ยไข่มดไข่มด
ถุย สอยหมุย สมพันธุ์ไปทั่ว
เดิน อ๋
อืมหาเศษหา
เนยแล้วก็ปล่อยน้ำเชื้อ
อ
เลย
ปล่อยน้ำเชื้อปล่อยน้ำเชื้อ
เอาอะไรดีนะ
เอาอะไรดี
อ๋อ เอาก็ได้นะ
อะไรอ่
อะไรอ่ะ
ผู้ชายชอบโชว์
ะ
ไม่เอาข้อที่หนูชอบ
เอออันนี้ได้อยู่นะ
อันนี้ได้ถ้าเป็นณเดชน์เดินมาก็โชว์สิเอาสิอ่ะ
เออผู้ชายแบบ
จะตำแตงกวาเลยเจ๊บอก
เออแต่ตำแตงตำแตงคืออะไรคือนวด
ตำแตงตำแตงอร่อยตำแตง
แต่ชอบโชว์นี่แบบว่าอวดรวยอย่างงี้ปะ
นะ
ถ้ามันคิดในอีกแง่หนึ่งก็ได้อาจจะอวดว่าเอ้ยบ้านรวยนะก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ
โชว์ เออ โชว์
อะไรอ่ะ
อยากสวยต้องใช้มาร์คคอนเด
คอนเด้
คอนเด้รสชีส
ใช่ห่อสีเหลืองห้าบาทเคยกินป่ะ
ใช่อร่อยเลย
ใช่แล้วมีพริก
อร่อยมากใส่เล็บกันลำน้อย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 บ้า
ใส่นิ้วมีสิบนิ้วเลย ไม่
สวยขึ้น
พอเราผู้ชายร้ายๆมาก็บีบใส่ปากห้ามนะห้ามนะเอาแม่ว่านะแม่บอก
แม่แม่ไม่เอา
เอา
งี้มัน
มัน
แม่บ้าน
เชื่อช่วยอะไรอ่ะ
เป็นมาร์คค่ะ
อ๋อก็คือพอเราบีบใส่มือปุ๊บแล้วก็พอกหน้ามันก็จะเป็นฟองขึ้นมาเสร็จปุ๊บสิบห้านาทีเราไปล้างออก
ค่ะใช่ อ่า ใช
หน้าเราก็จะกลับมาเด้งสดใสนั่นเอง
่ใช่ ใช่
ได้ไม่ได้
โอเคมาเดี๋ยวฉันจะจับผู้ชายคนต่อไป
เออจะจับผู้ชาย
อ่า
ผู้ชายที่ชอบใช้กำลังผู้ชายใช้กำลังคือผู้ชายที่แบบว่าใช้กำลังในการต่อสู้กับผู้หญิงอย่างเช่นไม่พอใจอะไรก็ตบ
อืม
ตบตบ
ตบ
อ
เงี้ย
แล้วอะไรก็เตะต่อย
ืม
เตะต่อยต
อะไรอย่างงี้ทำลายร่างกาย
พีลังพลังเหลือ
ตุย
แต่คำพูดก็ทำลายได้นะ
ได้ได้
ใช่แปลว่าก็ไม่ดีทางนั้น
เพราะว่ามันเป็นการเปล่งเสียงออกกำลังขึ้นมา
ใช่
เฮ้ยเนี้ย
นั่นมันเบ่งขี้
อ๋อ
นะ
ผู้ชายขี้บ่น
ชาย ชายขี้บอล
สวัสดีค่ะคุณพ่อขี้บ่นขนาดนี้เป็นพ่อดี
สวัสดีค่ะ
อื
กว่า
ไม่อาจบางมุมอาจจะเป็นตุ๊ดเพราะนิสัยขี้บ่นเป็นของผู้หญิง
ม
เออ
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 ตายแน่ๆเลยถ้าได้ผู้ชายแบบนี้
ทำไมอะเหนื่อย
ผู้ชายไม่มีอนาคต
ก็ดีที่มีปัจจุบันและอดีต
โอ้ย
ไม่มีอนาคตก็แบบว่าไม่เอาอะไรเลยทำอะไรไม่เป็นเลย
อืม
ไม่เอาอะไรเลยแม้กระทั่งไม่เอาเราด้วยอืม
เห็นมาเจ้แม่งชอบเข้าเรื่องนี้ตลอดอ่ะฟังเทปแรกๆมาเบลมากพอหลังๆก็เริ่มแล้วเอาแล้วเอาแล้วใช่
อะไร ติดเลทติดเลท
ยี่สิบแปดบวกไม่ใช่สิบแปด
เขาบอกว่าเออ
จริงๆเรื่องผู้ชายไม่มีอนาคตเนี่ยบางทีทุกวันนี้เราอาจจะดูไม่ได้เพราะว่าอนาคตเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลโดยเฉพาะสำหรับเด็กอายุสิบเก้า
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบหก
โอเคยี่สิบหกก็ได้เอาที่นี่แย และมีวิธีการแก้ไขนะคะ ก็คือ
อืม
เลือกผู้ชายที่อายุเยอะแล้วทำงานแล้วนั่นแหละคืออนาคตของเรา
ใช่
ผู้ชายที่หวังผลตอบแทน
อืมไปเดทด้วยกันอย่างเงี้ยไม่จ่ายเลยยืนนิ่ง
เออ
ก็หวังผลให้เราจ่ายไง
เออโอเคใช่ชอบชอบเราชอบจ่ายให้อยู่แล้วเออ
ไม่จ่าย ได้
คนเดียวแล้วกัน
เอาเหรอแสดงว่าผู้ชายที่เราคบมามันมันไม่
ไม่ดีสักคนอะไปเลิกไป
อืม ผู้ชายไม่จริงใจ
ไม่จริงใจแต่มีใจจริงๆ
คืออะไรอ๋อ
ตุบตับตุบตับ
อ๋อ
อ๋อมีแต่ใจจริงๆแต่ว่าเป็นคน
ใช
อืมแต่ไม่
่
ไม่จริงใจ
จริงใจ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่โอเคมันไม่ใช่เฉพาะคนรักเท่านั้นนะมันรวมไปถึงเพื่อนเพื่อนร่วมงานอะไรพวกนี้ด้วย
ไม่รู้
อืม
โอ้ยมีสาระว่ะ
บอกด้วยว่าเวลาเขียนใต้คลิปว่ามีสาระมีนะคลิปเนี้ย ผู้ชายที่ชอบดูถูกคน
อ้าว
ก็
ก็
ก็ดีแล้วนี่
ดูถูกไง
ดูถูกแล้วกูไม่ไม่ไม่เอามุกนี้ได้ปะ
เออก็ดูถูกแล้ว
อ๋อไม่เอาเหนื่อยแล้วเหนื่อย
ขี้เกียจอ่ะ
ดูถูกคนอย่างเช่นแบบว่าไปย่ำคนอื่นเหยียบคนอื่นอีกทีหนึ่งบอก
อื
ใช่
ม
เอ้ยแล้วไงอะไม่มีหรอเอ้ยบ้านอะไรเงี้ย
ใช่ คิดว่าเป็นผู้บริหารหรือไงนะ
บริหารหารหารอุ้ยใจวูบเลยอะหายใจไม่ทั่วท้องตลอด
อาหารค่ะ
ผู้ชายที่เห็นแก่ตัว
ก็เห็นตัวเขาดิ no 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 no
No no no
อ่าโอเคเอาเป็นว่าเรื่องผู้ชายเห็นแก่ตัวไม่โอเค
โอเค ไม่โอเค
ไม่โอเคไม่โอเค
ผู้ชายที่เจ้าชู้ขี้หลีสาวๆไปวันๆ
โอ้ยใครจะไปชอบล่ะ
แปด
แต่
ตัว
แต่อย่าผวนนะคะติดเลทค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะผลไปเลยหลายคลิปแล้ว
ข้ามค่ะข้ามค่ะ
มีผู้ชายเยอะแยะเลยนะคะที่เป็นผู้ชายที่ไม่ดีแต่ถามว่า
อืม
คนทั้งโลกเนี่ยมีใคร perfect ที่ไม่มีพวกเนี้ยสักข้อไหมไม่มีทาง
ไม่นะ
พวกนี้สิ
อืม
พวกนี้พวกนี้พวกนี้ไม่ใช่พวกนี้นะ
พวกนี้พวกนี้
วัน
ข้ามค่ะ
คะ
นี้สวูบอีกแล้ว
ใช่แล้ว
เออ
เป็นลม
ก็เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าคิดจะคบกับใครเป็นแฟนกับใครก็ตามนะคะเราก็ควรจะดูว่าเอ๊ะปมด้อยหรือจุดด้อยหรือข้อเสียของเขาเนี่ยเรารับได้แค่ไหนและเราสามารถที่จะปรับตัวเข้าหากันได้มากแค่ไหนเท่านั้นเอง
อืม ใช
ใช่เล่ยต้องมีสาระค่ะ
เออมีสาระค่ะ
นางงามค่ะรับมงกุฎค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะใช่แล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจากเครื่องสำอางร้านน้องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญคนสำคัญของเราน้อง
สุนันทา เดวาค่ะ
เย้
เย้
เห็นบ่าบอกแล้วอำนาจนางนางน่ารักทำให้มงกุฎกระทบกระเทือนเลย
สละมงกุฎ สละมงกุฎ
เดี๋ยวก่อนเคยเห็นบาจตุจักร
ค่ะ อะไรอะคะ
ตื้อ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 
เออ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 
เอ้ ย
เออ
เอ้ยกล่องเป็นอะไรปะเนี่ย อ๋อโอเคนะคะงั้นเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ค่ะ
All together is good.
ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.